สามสามแถว
ขอสองแถวขอเพิ่มอีกสองแถวนะขออีกแถวแถวหนึ่งอ่ะไม่ไม่เอาลงเลยถ้วยที่เหลือเอาลงแถวหนึ่ง
นี่ใช่ไหม
อ่าเออไม่เอามาถามใช่ไหมอ่าเอาไว้เอาไว้เอาไว้เออแล้วอีกอันหนึ่งเอาลงไปเลยจะได้รู้ว่าพอไม่พอละ
ใช่
เอาไว้เอาไว้
ผู้สื่อข่าว
ไอ้ตาตอนนี้ต้องพูดให้เต็มแล้วเอง
พับถุงค่ะ พับถุงค่ะ
อืม
พัดบอกผมต้องพูดให้เต็มเต็มแล้ว
หัวหน้าเดี๋ยวหัวหน้าไปถ่ายวิดีโอนะ
ไม่เป็นไรแค่
ผู้สื่อข่าว
เฟซบุ๊กแค่นั้นเองพี่มันจะได้รู้ว่าผมก็ไม่ติดนะ
หนูสู้นะ
สู้ๆนะ
เออ ไม่ไม่มีอะไรปิดบัง
อ้าวแล้วลุงแหยมไม่มาเนี่ย